สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้ และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ
สวัสดีครับ ID RaiSaRaTH นะผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เนาะเซตทหารที่ผมใช้ก็เป็นปู่เจวอลูกไฟลาวาบอลลูนเนาะโอเคครับมาดูไม้แรกของวันนี้แล้วก็ของวิดีโอนี้กันนะครับผม เพิ่งจะว่างไลน์นะไม่ใช่เพิ่งจะว่างอัดนะ โอเค บ้านหลังนี้ผมต้องตัดตรงนี้ จึ๊บ เราเตรียมล่องหนนะครับ ล่องหน เจ้าเอาปู่โยนเข้าไปตรงเสามรณะนะก็เลยเดินเฉียงมาทางฝั่งนี้ครับ ล่องหนนะครับปึ๊บ โอเคสวยนะ อ๋อแต่ไปยิงอะไรครับเนี่ย โอเคไป ปู่ลงฝั่งนี้เนาะ ตามด้วยนางฟ้านะครับ ผมว่าผมต้องเคลียร์ปืนสองอันนี้ก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ โยนเขย่าตรงนี้นะครับ แล้วก็บาบาเลียน เจ๊ คิงควีนครับโกเลมจึ๊บหนี ระเบิดนะครับ รถ แล้วก็ระเบิดเนาะ ผมเขย่าตรงนี้แล้วกัน โอเค ลงบอลลูนนะครับผมจึ๊บ เนาะคิงเราเดินออกนอกเนาะ ยังไงดีเนี่ย แต่น่าจะได้อยู่ไหม เพราะว่าบ้านมันเหลือเลือดไม่เยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลงยาที่ตรงนี้เลยแล้วกัน บ้านมันเหลือเลือดไม่เยอะแล้วนะ โอเคสวย ลงน้ำม่วงนี้นะครับ ผมลงธนูนี้ดีกว่าเนาะขโมยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill queen กับ skill king นะ กด skill queen นะครับ แค่ยักษ์ไว้ก่อนนะให้ยักษ์เป็นตัวรับนะ แล้วเราผมจะรอ skill king สวยๆเนาะ กด skill king นักล่าค่าหัวนะครับ ลงลาวาตรงนี้เนาะบอลลูนนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะบ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวนะครับ โอเคโถมม่วงเลยเนาะให้มันจบไวๆเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเค ขอทหารนะครับ โอเคสลับตัวนะ ซื้อ ไปต่อนะครับ ไปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ อ้าว ยังไงผมก็ต้องโยนเข้าไปข้างในอ่ะ ถ้าจะให้สวยอาจจะต้องโยนไปตรง เสามรณะเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันจะได้ไอ้ปืไอ้อะไรนะ แต่เข้าไม่ถึงแน่เลยนะ เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะ ต้องลองเล็งดูคร่าวๆนะครับ โอเค นี่คือผมขอลองยื้อเลยนะ ปึ๊บ ถ้าเราปูลงฝั่งนี้ล่ะ นี้ลงแบบแปลกๆเลยนะครับ ถ้าปูลงฝั่งนี้มันมีโอกาสที่จะโยนเข้าไปตรงเสามรณะได้เนาะ ใช้น้ำยาโยน3ขวดนะครับ1 2 3อาจจะได้อยู่นะ ให้มันเฉียงไปทางนี้หน่อยดีกว่านะ โอ้แต่ไม่น่าถึงเสามรณะเลยไม่เป็นไรลงเจ๊กันนะครับ คิงควีนนะครับโกเลม โอ้เรายืนไม่ไหวนะโอ้ยลงน้ำม่วงสิ น้ำม่วงติดอะไรเนี่ย ระเบิดนะครับระเบิด ผมเขย่าตรงนี้ก่อนเนาะ1 2 3ตรงนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้แช่ไว้ก่อน เขย่าตรงนี้ ยาพิษมะม่วง ได้ไหม ลาวาตรงนี้เลย ไม่ได้แล้วนะ งั้นเราจะเสียนางฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ กด skill king ครับกด skill queen เนาะ ลดออกมาหรือยังโอเคลดออกมาแล้วนะ เรียบร้อยผมลงลาวาตรงนี้นะ ลงลาวาตรงนู้นนะลงบอลลูนตรงนี้นะครับ ให้ตัวมันไหลไปด้านนอกเนาะ ให้ตัวมันไม่ไหลออกด้านนอกนะครับ ให้ปู่มันเดินเข้าด้านในกันนะผมบีบให้ปู่เดินเข้าด้านในครับ โอเค แค่นี้ผมน่าจะโอ้ยัง มี Inferno หลายเส้นข้างบนเนาะแต่ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ ปึ๊บ ปัญหาคือปู่เราเดิน ยาวเข้าไปหน่อยนะโอเคได้ละ เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ผมน่าจะ3แล้วเนาะ เพราะยังเหลือ queen อยู่นะ ถ้าปู่เราไม่ <laughs> มาติดกำแพงกับ queen นะผมก็น่าจะได้3ครับ แต่ queen เราไม่ติดกำแพงไหมน่าจะเดินยาวๆไปนะครับเนี่ยเพราะมันมีตรงนี้กำแพงตรงนี้เจาะอยู่เนาะ2ที่ โอเคเรียบร้อยครับผม บ้านหลังนี้ผมก็ได้3ดาวเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม หรือ เปิดได้แต่เกลือนะ เปิดแทบไม่ได้เลยนะครับ ขอทหารนะครับ สลับเนาะ โอเค ใส่ต่อนะครับ โอเค เราต้องลงเจ๊ฝั่งนี้นะ ที่เลือกจะลงฝั่งนี้เพราะว่าตัวมันน่าจะเอี้ยวเข้าไปทางนู้นนะครับแต่ก็สมมติผมลงฝั่งโอ้ ได้อยู่ได้อยู่คือก็ผมลงฝั่งนู้นมีโอกาสไปทางป้อมวิสาทนู่นนะครับ อ่ะไป โอ้โหผมลงไม่ดีอ่ะ ไม่ใช้ละ รีคอ เดี๋ยวมารีคอปู่ด้วยนะ แล้วคราวนี้เราจะตัดยังไงเนี่ย อ่ะตรงนี้นะครับ โยนเนาะเขย่าตรงนี้ โอเค ผมอยากให้ปู่ไปยิงอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะ recall ปู่กลับมานะ โอเค recall ปู่นะครับ ลงฝั่งนี้เนาะ แล้วผมก็ลง Super Barbarian ฝั่งนี้นะ King Queen Golem นะครับปึ๊บ ระเบิดหนีรถนะครับ ต้องรีบตัดเลยเนาะให้ King มันมีทางเดินต่อนะ ถ้างั้นตัวเรามันจะไม่โอเคครับ แล้วผมก็ลงยาพิษตรงนี้ก่อนนะ ผมม่วงนี้ครับ นักล่าค่าหัวไป โอเค รถมันเปิดไปแล้วเนาะ คิงดูคิงเอ้ย บ้านแล้วคิง คิงเข้าบ้านแล้วจ้าคิง อ๋อ เดี๋ยวผมลองไปเรื่อยๆกันนะ กด skill King นะครับ คือเราเข้าบ้านแล้วเนาะ ธนูนะเดี๋ยวผมต้องรอดูตรงนี้ด้วย นี่ไง เพราะว่า ตรงนี้มันไม่มีนักล่าค่าหัวช่วยนะครับกด skill Queen ครับ โอเคตรงนี้เราน่าจะเก็บได้นะตรงนี้ก็น่าจะเก็บได้นะครับ Queen เก็บ Inferno หลายเส้นไม่ได้เหรอ ยักษ์เก็บได้ไหม ผมขอแค่ยักษ์เก็บนะ จริง โอเคสวยนะครับ ลาวาบอลลูนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องแช่ลาวาไว้นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ 1 2ตรงนี้นะ โอ้โหต้องลง minion ละ minion ตรงนี้ขโมย บอลลูนตรงนี้ไม่ทันแน่เลยนะ มีโอกาสได้3แต่ไม่น่าทันเวลานะครับ เพราะว่ามันช้าไปหน่อยเนาะ คือมันติด Inferno หลายเส้นไง แล้วคราวนี้เราก็เลยไม่ได้นะ กลายเป็นพลาดไปเลยนะครับไม้นี้ พลาดจากการที่เราเสียเจ๊ก่อนเลยนะอย่างแรกพอเสียเจ๊ปุ๊บก็เลยดึงพลาดยาวเลยนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับมาอีกสักไม้หนึ่งเนาะ แหกเฉยนะ สองจิตสองใจตรงนี้เอาเจ๊ไปทางงูนก็ดีนะแล้วก็โยนอย่างนี้ อ๋อไม่น่าเลยเนาะ ไม่น่าเล่นเจ๊เสี่ยงนะครับอันนี้ผมเล่นเจ๊เสี่ยงไปนะ จริงๆอ่ะเจ๊มีหน้าที่แค่ตัดทางให้โยนลูกไฟง่ายขึ้นนะครับ ผมมันต้องคอยบอกตัวเองแบบนี้เนาะเพราะบางครั้งเราเห็นป้อมใช่ป่ะเราคิดว่าล่องหนแล้วตรงนี้มันคุ้มนะ แล้วเราก็ล่องหนไปนะครับจริงๆเจ๊เรามีหน้าที่แค่ ตัดทางให้โยนง่ายขึ้นนะครับ โอเค เจ๊มีหน้าที่แค่ตัดทางให้โยนง่ายขึ้นนะ นอกจากมันเสี่ยงมันคุ้มที่จะล่องหนไปทางนู้นคือมันไม่ใช่คุ้มที่จะล่องหนมันสามารถล่องหนไปเก็บได้ก็ค่อยล่องหนไปเก็บนะครับ ไม่ได้เล่นเสี่ยงนะห้ามเล่นเสี่ยงกับเจ๊นะครับจริงๆต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะมันจะไม่มีตัวตัดทางนะครับ พอไม่มีตัวตัดทางมันจะเหนื่อยเนาะ ลองหนปึ๊บ ผมต้องโยนตรงนี้ โยนเขย่าตรงนี้ ปึ๊บ โอ้โหแล้วเราจะเดินรวมดีไหมเนี่ย ไม่เดินรวมดีกว่านะ ผมว่าเดินรวมมันจะตีไม่ทันเอานะครับ มีควีนโกเลมตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ระเบิด ระเบิดไปสิโอ้ จิ้มไม่ค่อยติดคันไม่ค่อยติดอะไรเนี่ย หนีนะครับ เขย่าตรงนี้เนาะ โอเค ขโมย ผมว่าคิงออกนอกแน่เลย มีแววว่าจะเป็นแบบนั้นนั่นไง ปึ๊บ แค่อย่างนี้ ปึ๊บ ลดออกมา ยาพิษ เออนั่นไง กดคิวคิงครับ ยาพิษไม่ใช่นักล่าค่าหัวนะครับ โอเคถ้าผมได้บ้านผมน่าจะเบาแล้วนะ โอเคครับ ได้บ้านแล้วผมน่าจะเบาเนาะแต่ปัญหาคือตอนนี้เราลงลาวาบอลลูนไม่ได้นะ นี่คือ choice สำคัญเลยนะคือผมไม่สามารถลงลาวาบอลลูนได้นะครับ ลองดูไหม มันต้องร่วงจุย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 เนี่ยเลยลองดูนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเนาะ โอเค เฮ้ยได้อยู่นะเรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ผม3แล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับผมปิดไม้สวยอยู่นะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามมันไปเรื่อยๆเนาะยังไงพบกัน ในไลฟ์สดถ้าใครอยากดูนะครับช่วง 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มเกือบทุกวันที่ผมว่างนะตามลิงก์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้นะครับพบกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ